ครับ ทุกคนครับ ข้อ1ครับ ใครทำมาแล้วบอกคุณด้วยนะว่าตอบอะไรบ้างนะครับ จำนวนถัดไปจากลำดับ ที่เราให้ต่อไปนี้คือจำนวนอะไร ให้มา1 2 3 4 5ให้มา5ตัวคำใบ้หาตัวถัดไปครับคือตัวอะไร ใครตอบได้บอกด้วยนะ ข้อนี้ครับพยายามจัดรูปก่อน ให้เป็นรูปอย่างง่ายก่อนทุกคนครับสังเกตครับสังเกตครับ สังเกตครับ สังเกต1 1ก็คือ1 <laughs> จริงไหม ขอข้ามไปก่อน ต่อไปครับ 0.25 อุ้ย นะครับสักครู่นะครับ ตรงนี้Copy รอก่อนเลยครู มีกี่ตัวนะมี4ตัวใช่ไหมหาตัวที่5มี5ตัว หาตัวที่6นะครับ มาตรงนี้ โอเคนะครับสังเกตครับ 0.25 ครับ คืออะไรเอ่ย คือเศษ1ส่วน4 1ส่วน4ครูไม่เขียน ขอเขียนเป็น1ส่วนด้วย2กำลัง2ทำไมเดี๋ยวคอยดูต่อไปครับ 0.111 ขอเขียนอย่างนี้ดีกว่า 0.1 1 ซ้ำ การแปลงครับ ทศนิยมซ้ำเป็นเศษส่วนแปลงอย่างไรทุกคนครับ ถ้าเจอ1ซ้ำหลักการแปลงคือเศษ1ส่วน9ถูกไหมครับ1ส่วน9 9คุณไม่เขียนขอเขียนเป็น3ยกกำลัง2นะครับนี่เพื่อนตอบมาแล้วเยี่ยมมากครับต่อไปครับ 0.0625 โอเคนะครับ มันก็คือบางคนคุณโอ๊ตครับคุณโอ๊ตคะผมรู้แล้วค่ะหนูรู้แล้วครับเฮ้ย ผมรู้แล้วค่ะหนูรู้แล้วครับเอาแม่เจ้า รุดทอมเป็นแถวเลยผมรู้แล้วครับหนูรู้แล้วค่ะมันก็คือเศษ1ส่วน4กำลัง2ถูกต้องครับ ใครไม่เชื่อครับไปหารเองได้นะแล้วก็ต่อมา 0.04 ก็คือเศษ1ส่วน25หรือ5ยกกำลัง2และสุดท้ายครับแน่นอนครับตัวที่6ก็คือเศษ1ส่วนด้วย6กำลัง2นั่นเอง นี่คือหลักการในการสังเกตใครมองออกก็ถือว่าง่ายครับไม่ยากครับ โอเคนะครับ อ้าวข้อนี้ตอบนะก็คือ0โทษที เศษ1ส่วน36หรือจะตอบเป็น 0.027 7ซ้ำก็ได้ครับ ก็ได้ครับโอเคนะครับนะ บางคนครับตอบในรูปของเศษส่วนแต่พอดีในตัวช้อยในตัวโจทย์นะมันไม่มีเศษส่วนไง คุณเลยขอตั้งหารครับให้กลายเป็น 0.027 7 ซ้ำแล้วกัน โอเคนะครับ หนูรู้แล้วครับผมรู้แล้วค่ะ <laughs> ครูพูดผิดครับเมื่อกี้นะครับ จะเขียนเป็นอย่างนี้นะ 0.027777 ยาวเลยก็ได้ครับไม่ว่ากันครับ โอเคนะครับและทุกคนครับไอตัวแรกเริ่มเนี่ยก็คือตัวอะไร ก็คือเศษ1ส่วนด้วย1ยกกำลัง2นั่นเอง ข้อแรกถือว่าไม่ยากไม่ยาก นะครับ โอเคเนอะผ่านนะครับทุกคนครับ ไปต่อแล้วครับไปต่อแล้วครับ เฮ้ยลืมถาม ทุกคนตอนนี้กติกาตรงกันนะ ถ้าคุณจบหนึ่งข้อแล้วเราเข้าใจ กดหัวใจกดไลค์มาได้เลยครับเป็นการสื่ออารมณ์ว่าโอเคเข้าใจครับอย่างเงี้ย ถ้าใครที่งงนะครับสงสัยไม่เข้าใจยังไงเนี่ยกดหน้าเศร้าหน้าโกรธได้ งงนิดหน่อยกดหน้าเศร้างงหนักมากกดหน้าโกรธครับ คุณจะได้ย้ำให้ฟังนิดหนึ่ง อย่างคุณสอนในคอร์สสดบางทีเนี่ยเรามองหน้าใช่ไหมบางคนคุณเห็นหน้าเงี้ยบางคนมองหน้าปุ๊บทำปากบอหน้าเอ๋อเงี้ย เงี้ยแสดงว่างงจะพูดซ้ำ บางคนแบบโคตรง่ายยิ้มแบบช้ำเลยก็ผ่านไปเลย อย่างนี้ดีมากครับนะโอเคนะ ผ่านนะครับทุกคนเอาไปต่อข้อที่2ครับ อุ้ยง่ายสบาย บรรจุไข่เป็ดบรรจุไข่เป็ด20 ฟองกล่องละ20 ฟองนะครับ 1,000 กล่องนำไปส่งให้บริษัทเกิดอุบัติเหตุครับโดยมีกล่องที่ไข่แตกเนี่ยกล่องละ 30% คิดเป็นเศษ2/5ของกล่องทั้งหมด โอเคนะครับ และก็กล่องที่เหลือเนี่ยไข่แตกไปเนี่ยกล่องละ 60% นำทั้งหมดมาบรรจุใส่กล่องใหม่กล่องละ20 ฟองเท่าเดิม อยากจะทราบว่านะครับบรรจุได้กี่กล่อง เหลือไข่กี่กล่องเอาไปหาร20ก็ จบแล้วล่ะ นะครับนี่คือแนวคิดนะ เพื่อตอบมาแล้วครับเยี่ยมมากครับโอเค ก่อนอื่นครับก่อนอื่นขอถามก่อนว่า ไข่แตกไปเนี่ยแตกไปเท่าไหร่ก่อนนะครับอันแรกก่อนเลย แตกไปเท่าไหร่ มาดูครับ ก็คือแตกไป 30% ของ 2/5 ของกล่องทั้งหมด ก็คือของเศษ 2/5 นะครับ เพื่อนตอบมาหลายคนเลยอ่ะ เยี่ยมมากครับของทั้งหมด 1,000 กล่อง โอเคนะครับ ซึ่งก็เท่าไหร่ ขอโชว์นิดนึง5ตัดได้200เอา100ตัดนะครับเหลือ2นะครับ120กล่อง นะครับ120กล่อง โอเคแตกแล้วเท่านี้120กล่องต่อไปครับแตกอีก อีกส่วนหนึ่งอีกส่วนหนึ่ง เป็นไงอีกส่วนหนึ่งแตกไปอีก 60% นะครับ ของอะไรเอ่ยของอุ้ย อ้าวแม่เจ้า นะครับ ตอนนี้นี่ไลน์เด้งมาเยอะมากเลยนะเดี๋ยวครู <laughs> เมื่อกี้จะกดเปลี่ยนภาษาเอ้า <laughs> หายไปหมดเลย อะไรมา ลืมเลยเมื่อกี้ว่าไงเนี่ย แตกไปใช่ไหม โอ้ ดูดิขัดจังหวะครู แตกไป 30% หายเกลี้ยงเลยของเศษ2ส่วน5ของ 1,000 ใช่ไหมครับทุกคน <laughs> อ้าว ตัดนะครับเดี๋ยวขอโชว์นิดนึง นะ โอเค เป็นลืมไปเท่าไหร่เนี่ย120กล่องเนอะ120กล่องนะครับ พอดีเมื่อกี้นี่ตอนที่กูสอนเนี่ย ไอ้ message ไลน์จะเด้งมาตลอดเลยเด้งมาหน้าจอครูตลอดเลยพอดีเมื่อกี้ครูจังหวะกำลังเลยกดเปลี่ยนสี ปากกาไง มันกดเข้าไปป้าบด้วย <laughs> ต่อครับ เนี่ย ต่อไปอันนี้แตกอีกแตกอีก นะครับแตกอีก เท่าไหร่นะ อะไรนะครับอ๋อโทษทีครับโทษทีครับ เยี่ยมมากเยี่ยมมากครูพลาดไปครับ เขียนเพิ่มไปหน่อยโทษทีครับ นะครับเป็น2นะ2คูณ2คูณ30นะเป็น120กล่องนะครับ ต่อไปแตกอีกเท่าไหร่เอ่ย แตกอีกไป 60% นะครับ ของที่เหลือจริงป่ะที่เหลือคือ 1,000 ลบไปตรงนี้ครับคือ400กล่อง ถูกไหมทุกคน เสร็จแล้วกล่องเนี่ยแตกไป 30% อีก600กล่องครับที่เหลืออยู่ครับ จะแตกไป 60% นะครับก็จะกลายเป็น360กล่อง จบครับเจอข้อนี้มันไม่ยากเลยถามว่า บรรจุเท่าเดิมบรรจุเท่าเดิมต้องหาฟองไหมสรุป ไม่ต้องหาฟองเราหากล่องที่เหลืออยู่ได้เลยครับมันฟองละเท่าเดิมกล่องเท่าเดิมไงนะอ้าวข้อนี้สรุปครับ เอา 1,000 กล่องของเดิมตั้ง ลบกับครั้งแรก120ต่อมาอีก360 ข้อนี้ตอบ500เยี่ยม20กล่อง นั่นเองครับ โอเคผ่าน นะครับ ไม่ยากนะไม่ยากนะอันนี้ตรงๆนะไม่ยากอะไรนะครับเอ้าผ่านนะ ไปต่อครับเยี่ยมมากครับ นี่เพื่อนตอบมา400มาจากไหนคะโอเค400มาจากตรงนี้ครับ ตรงนี้ครับ ก้อนนี้นะครับทุกคนนะ ขอโชว์นะพอดีครูข้ามไปนิดนึง เศษ2ส่วน5ของ 1,000 ครับ มันได้400ครับ โอเคนะครับแสดงว่าไอ้400กล่องตรงนี้เนี่ยมันแตกไป 30% แล้วก็ที่เหลือ ก็คือเอา 1,000 ลบไป400แตกไปอีก 60% นะครับ พอดีมันง่ายก็เลยขอเขียนข้ามขั้นนิดนึงครับโอเคเนอะนะครับ ผ่านนะทุกคนนะอ้าวไปต่อครับไปต่อ ต่อไปครับ ข้อที่3นำจัตุรัสครับ9รูป จัตุรัส9รูป ทั้ง9รูปเนี่ยมีด้านยาว1 4 7 8 9 10 11 15 18นะครับ หน่วยไปวางเรียงต่อๆกัน ให้เป็นสี่เหลี่ยมผืนผ้านะครับ ที่มีพื้นที่156ตารางหน่วย ถามว่าไอ้ผืนผ้ารูปเนี้ย จะมีความยาวรอบรูปครับ ยาวเท่าไหร่ครับ โอ้โห โจทย์แนวนี้ ใช้การสังเกต และก็เดาเล็กน้อยในการทำโอเคนะครับอ่ะมา ก่อนอื่นครับเขาบอกว่าพื้นที่ 1,056 ตารางหน่วย เดาก่อนว่ากว้างคูณยาวได้ตัวนี้ กว้างยาวคืออะไรได้บ้างที่เป็นไปได้ แล้วเดาต่อว่าเอ๊ะกว้างยาวรูปนี้ใช้ได้ไหมเอาพวกนี้มาประกอบกันได้ไหมอย่างนี้เป็นต้นโอเคนะครับอ่ะมาดูครับ ฉะนั้นข้อนี้ครับวิเคราะห์ก่อน 1,056 แยกตัวประกอบมาครับมีค่าเท่าไหร่ ทุกคนครับครูขออนุญาตเพื่อนตอบมาแล้วอ่ะเยี่ยมมากเลย ขออนุญาตกดนะครับ <laughs> จะได้ไม่ช้านะ 1,056 นะครับ 1 2 3 4 5 หาร 2 ได้ 5 ครั้ง โอเคครับ เป็น 2 ยกกำลัง 5 คูณ 3 คูณ 11โอเค ประมาณนี้ คราวนี้เรามานั่งเดากันว่า กว้างคูณยาวอะไรที่มีค่าเป็นเท่านี้ แล้วกว้างยาวเนี่ยสามารถจะสร้างได้ โอเคนะครับนะอ่ะมาครับ ฉะนั้นข้อนี้ครับมาดูกัน ตัวประกอบ นะครับ ตัวประกอบ ของ 1056 มีอะไรบ้างคุณจะหาตัวประกอบดูว่าเราสร้างได้กี่แบบนี่ครูขอโชว์ละเอียดนะ โชว์ละเอียดนะครับบางคนอาจจะข้ามขั้นแบบลักไก่ เดามาได้เลยอันนี้ไม่ว่ากันนะครับ1กับ โอ้โหจะเขียนเลขดีไหมเนี่ย อ่ะขอไล่กันนะ มี1มี2มี3มี4มี6มี8มี12โอ้ยโทษที11ด้วยเนี่ยมี11 12 16 24เฮ้ยครูข้ามไปตัวหนึ่ง22นะครับพื้นตอบมาเยี่ยมมากเลยนะแล้วก็24 32กี่ตัวเนี่ย1 2 3 4 5 6 7 8 9 10 11 12ตรงนี้ครับ ตัวประกอบมันมีกี่ตัว เอาเลขชี้กำลังมาบวก1เลขชี้กำลังมาบวก1เลขชี้กำลังมาบวก1แล้วคูณกัน ทั้งหมดมีอยู่24จำนวนตัวประกอบ ครูหามาแล้วครึ่งหนึ่ง ครึ่งหนึ่ง1 2 3 4 5 6 7 8 9 10 11 12ครึ่งหนึ่ง ต่อไปคือตัวอะไรคือตัวคูณถูกไหมครับ ขอเขียนย่อนิดนึงนะขอขยับนิดนึงก่อน นะครับ ก็คือ32คูณกับอะไรก็ไล่ไปเรื่อย คูณกับ33นะครับ24คูณกับอะไรอย่างเงี้ยไล่ไปเรื่อยโอเคนะ ก็จะคูณกับ3 44ทุกคนครับ ไอตัวจับคู่คูณตรงนี้ เป็นคำตอบของกว้างและยาวที่เป็นไปได้ ถูกไหมครับเราดูว่าคู่ไหนที่มันสามารถที่จะสร้างได้เป็นต้น อย่างไอ้พวกเนี้ยสร้างไม่ได้หรอก กว้าง1กว้าง2กว้าง3เนี่ยเราสร้างไม่ได้หรอก เนอะนะครับอ่ะ ขอไล่ไป44 48 66อ่ะพอละกันเอาแค่นี้พอละกัน นะครับ ตรงนี้ครับเป็นการจับคู่กว้างยาว นะครับจับคู่กว้างยาว อุ้ย อ่ะโอเค แต่ที่บอกไปว่าไอ้กว้างน้อยๆเนี่ยมันสร้างไม่ได้หรอกครับ งั้นแสดงว่าต้องอยู่ประมาณไหนอยู่ช่วงกลางๆเนี่ยที่มันสามารถที่จะสร้างได้ถูกไหมครับ ทุกคนนะครับเราเดาก่อนเลย ถ้ากว้าง32ยาว33เราสร้างได้ไหม ถ้าสร้างได้จบ สร้างได้จบถ้าสร้างไม่ได้เดาต่อกว้าง24ยาว44ได้ไหม อย่างนี้เป็นต้น กลางๆเนี่ยโอกาสสร้างได้มันมีสูงกว่าเดาตรงกลางก่อนเลยนะครับโอเคนะอ่ะมาดูครับ ใช้ข้อนี้ขอเดาก่อนนะ ครูให้ กว้างยาวครับ คือ32กับ33แล้วก็ลองเดาต่อ24กับ44เดาต่อ22กับ48พอละได้ไหม ทุกคนครับ เพื่อนๆทำกันมาถูกกันหลายคนเลยแสดงว่า ไม่ต้องแกล้งโง่แล้ว <laughs> ครูขอบอกเลยครับทุกคน ไอตรงนี้ครับ สร้างได้ตั้งแต่ตัวแรกเลย ตัวแรกมาก็สร้างได้เลยถามว่าสร้างได้ยังไงครับเรามาดูกันครับโอ้โห ทุกคน กว้างเกิดจากอะไร32เนี่ยความกว้างเนี่ยเกิดจากอะไรต่อกันบ้างนะครับเกิดจากด้านนี้ครับ เฮ้ยเดี๋ยวครูขอวาดภาพประกอบเนอะจะได้เข้าใจเนอะนะครับ อย่าหาว่าครูแบบโม้หรือเปล่านะ ประมาณนี้ จัตุรัสนะครับ เดี๋ยว ขอนิดนึง คร่าวๆเนอะคร่าวๆ นะครับ โอเค ตรงนี้32จะเกิดจาก18กับ14มาดูครับว่าจริงเปล่า18กับ14ได้32ตัวนี้เคลียร์แล้ว18 14เคลียร์แล้วได้32เห็นไหมครับความกว้าง ต่อไปความยาว 33เกิดจาก18กับ15นี่ไงเห็นไหมครับ คร่าวๆนะครับขอ copy มานิดนึง ประมาณนี้ครับคร่าวๆนะครับ18กับ15ได้33คร่าวๆประมาณนี้นะ โอเคนะครับ ต่อไปครับเรามาสร้างต่อได้จริงไหมเดี๋ยวหาว่าแบบครูโม้ ต่อไป ความยาว3ความกว้าง32 32เกิดจาก15กับอะไรอีกครับ15กับ ขอดูก่อน8และ9ได้32แล้วโอเคครับ มี2รูปมาต่อกันอยู่ นะครับ จะงงไหมเนี่ย8กับ9นะ โอ้ เดี๋ยวขอ เล็กหน่อยเล็กหน่อย ใหญ่หน่อย ประมาณนี้โอเคครับ นี่คือ8นี่คือ9โอเคนะครับ8 9เคลียร์ต่อไปครับมาดูตรงนี้บ้าง14ตรงนี้9ได้23ขาดเท่าไหร่ ขาดอีก10นะครับขาดอีก10โอเค อีก10ตรงนี้ครับ ก็จะเป๊ะเลยประมาณนี้ นะครับ ถือว่าสวยนะครับถือว่าสวยนะ10ประมาณนี้ เราเหลืออยู่147ทุกคนนะครับซึ่ง เอามาแปะตรงนี้อุ๊ยแม่เจ้าครูวาดไม่ค่อยสวยเลย พึ่งนะ ครูวาดเบี้ยวไปนิดนึงทำให้มันอาจจะดูแปลกๆไป นะครับ มันจะมีรูจังไงนิดนึงตรงอยู่ตรงประมาณนี้ประมาณนี้ โอเคไหมครับ นะครับ เนี่ยประมาณเนี้ยประมาณเนี้ยนะตรงนี้ครับตรงนี้ครับคือ1พอดีครับ เห็นไหมครับคือ1นะครับตรงนี้เคลียร์นะเคลียร์นะ เหลือ4กับ7ครับเหลือ4กับ7ก็จะมาประมาณนี้ครับตรงนี้ ด้านละ4อย่างแน่นอน ตรงนี้ครับเหลืออยู่7เห็นไหมอย่างแน่นอนสังเกตสเกลนะครับมันจะเป็นภาพประมาณนี้นั่นเองครับทุกคน นะครับชัวร์ภาพเราสร้างได้จริงอ้าวสรุปครับพอแล้วครับ เขาถามว่าอะไรรอบรูป ยาวเท่าไหร่ กว้าง บวกยาว นะครับ แล้วคูณ2ได้เลยครับ ข้อนี้ตอบ130หน่วย นั่นเอง นะครับ อ้าวผ่าน เป็นไงเชื่อครูยังเชื่อครูยัง ตรงนี้จริงๆนะครับตรงนี้ ไม่เหมือนผืนผ้าเลยค่ะไม่เป็นไรครับ <laughs> ครูสร้างภาพมาคร่าวๆเฉยๆ ให้รู้ว่าสเกลมันถูกต้องจริงๆนะอะไรประมาณนี้ ซึ่งความยาวมัน32 33ไงมันต่างกันน้อยมากเลยนะครับ <laughs> โอเคนะครับ อ้าวผ่านทุกคน ผ่านนะครับ ต่อไป เฮ้ย ลืมตอนเนี้ย ถ้าจบหนึ่งข้อแล้วกดมาด้วย เข้าใจไลค์หัวใจมา งงหนักงงนิดหน่อยหน้าเศร้าหน้าโกรธได้เลยครับ กดด้วยนะกดด้วยนะครูคอยมองดูนะ ข้อนี้ที่ครูบอกไปว่า เราใช้หลักการแยกตัวประกอบเพื่อหาตัวประกอบก่อน ว่ากว้างยาวเนี่ยเป็นอะไรได้บ้างนะครับแล้วก็ครูชอบสร้างภาพ <laughs> ถูกต้องครับชอบสร้างภาพครับ แล้วก็มาดูที่ว่ากว้างยาวแบบไหนถึงทำได้ ซึ่งการสังเกตนะว่า ใกล้ๆกันโอกาสในการสร้างได้มันมีสูงเราก็ลองทำมาดู ถ้าไม่ได้คู่นี้ก็เปลี่ยนเป็นคู่ถัดไป อย่างเงี้ยไปเรื่อยนะครับโอเคนะ เฮ้ยการสร้างภาพเป็นสิ่งที่ดีครับ <laughs> ไม่ใช่พูดถึงสร้างภาพตรงนี้ จะได้เข้าใจได้มากขึ้น บางทีพูดด้วยปากลอยๆไปอย่างเงี้ย สร้างได้สร้างได้อย่างเงี้ยเราก็ไม่เชื่อครูใช่ไหมนะครับ ไปต่อนะทุกคนนะอ้าวต่อครับ ข้อที่4ครับข้อที่4กล้องวิดีโอเครื่องหนึ่งเนี่ยสามารถจะบันทึกวิดีโอเนี่ยความละเอียดสูงครับHD ครับได้นาน2ชั่วโมง ความละเอียดปานกลางได้นาน4ชั่วโมงแต่ต้องใช้ความจำเยอะเนอะ ละเอียดต่ำ6ชั่วโมง นะครับ make a picture <laughs> บอก แล้วก็อุ๊ยตอบมาแล้วอ่ะเยี่ยมมากครับ ในงานครั้งหนึ่งครับ เขาใช้งานทำละเอียดสูงนะไปแล้ว32นาที ปานกลางทำต่อไปอีก44นาทีถามว่าที่เหลืออยู่ครับ ความละเอียดต่ำเนี่ยจะทำได้กี่นาที ข้อนี้ค่อนข้างง่ายไม่ยาก เทียบอัตราส่วนตรงๆแล้วก็จบละอ่ะมาดูครับทุกคนครับ จากโจทย์จะมีสูงกลาง และต่ำ อ่ะมาดูครับ อัตราส่วนนะอัตราส่วนสูงเท่าไหร่2ชั่วโมง กลาง4ชั่วโมงและต่ำ6ชั่วโมง ขอเขียนเป็น2ต่อ4ต่อ6นะครับเขาบอกว่า ละเอียดสูงไปแล้วเนี่ย32นาที ทุกคนครับ จากโจทย์ครับขอหยิบตัวนี้ครับ มาเทียบกันก่อนครับ หยิบคู่นี้ก่อน มาเทียบก่อน32นาที คำว่า2ชั่วโมงต่อ4ชั่วโมงคุณมองเป็น2นาทีต่อ4นาทีก็ไม่ผิดถูกไหมครับ คุณเลยขอเอามาคูณด้วย16ครับ นะครับเราคูณ16ทั้งสองข้าง กลายเป็น32กับ4โทษที64โอเค งั้นแสดงว่า ความละเอียด32เนี่ยมันเท่ากับ ปานกลาง64นาที โอเคนะดีมากเพื่อนตอบมาแล้วครับเยี่ยมมากครับ ต่อไปครับมาดูต่อ เรามาเทียบต่อ เทียบว่ากลางเนี่ยกลางต่อต่ำ มันคือเท่าไหร่ครับ มาเทียบต่อนี่นะครับ แสดงว่าถ้าเราใช้ความละเอียดสูงเนี่ย32นาที กลางคือ64นาที กลาง4ชั่วโมงต่ำจะ6ชั่วโมงหรือเรามองเป็น4นาทีกับ6นาทีก็ได้ โอเคไหมครับทุกคนนะครับเขาบอกว่าไงเขาบอกว่าเขาความละเอียดสูงเนี่ย32นาที แล้วความละเอียดต่ำต่อไปอีกโทษทีปานกลางนะต่อไปอีก44นาที หมายความว่า สูง32เทียบเท่ากับกลาง64แอบคิดในใจครับ เอา64ครับ ไปบวกอีก44โอเคไหมครับ ประมาณว่าความละเอียดสูงเนี่ย32นาทีเทียบเท่ากับกลาง64นาที แล้วต่อกลางอีก44นาทีครับเอาตัวนี้ไปบวกเพิ่ม ถูกไหม คุณอยากจะรู้ว่าไอ้กลางเนี่ย108นาทีเนี่ย จะได้ความละเอียดต่ำเนี่ยเท่าไหร่ โอเคนะครับคุณมีการเขียนต่อเพิ่มไปนะครับ ตรงนี้เพราะฉะนั้นนะครับ จะเปลี่ยนจาก4ให้กลายเป็น108เราต้องคูณด้วย27ครับ มาดูครับเราคูณ27โอเคครับ ก็จะกลายเป็นนะครับ108ต่อเท่าไหร่เนี่ย76 42 162จบเรียบร้อยครับ ข้อนี้แสดงว่า เรามีการทำความละเอียดสูง32นาที แล้วต่อด้วยปานกลางอีก44กลายเป็น108เรานับต่อไปเลยเห็นไหมจะเทียบ กับ4มันคือ6ชั่วโมง นะครับ6ชั่วโมง ชั่วโมงละ60นาที เราบันทึกไปแล้วนะครับ162นาทีนี่แหละที่เหลืออยู่คือได้เท่าไหร่ ไม่ยากนะครับ360ลบ162คำตอบคือ198นาทีครับเยี่ยมมากครับ เพื่อถูกกันหลายคนเลยนะครับ อย่าลืมนะ อย่าลืมนะ <laughs> เข้าใจหัวใจกดไลค์ได้ นะครับ ทุกคนย้ำนะครับแนวคิดแต่ละคนอาจจะไม่เหมือนครูถ้าถูกโอเคไม่ว่ากันนะครับถ้าผิดก็มาดูของครูตามแล้วกันนะครับ โอเคนะทุกคนนะครับดูตามคุณนะครับ ไอ้6ตัวนี้ มาจากตัวนี้นะ เดี๋ยวครูเม้นไว้ก่อนเดี๋ยวครูย้ำก่อน6ตัวนี้ครับ นี่ โอเค เพราะว่าละเอียดต่ำเนี่ยมัน6ชั่วโมงจริงไหม เราเทียบเท่ากับใช้ไปแล้วอ่ะอยู่เท่านี้ ที่เหลืออยู่บันทึกได้เท่าไหร่ก็คือ198นาทีนะครับ ผ่านนะทุกคนนะเอ้าไปต่อครับไปต่อ วันนี้จะขอจบ20ข้อซึ่งเป็นไปไม่ได้ <laughs> แต่ว่าอยากสอนให้เยอะที่สุดครับเพราะว่า ให้เราเยอะๆอ่ะจะดีกว่ายิ่งลุยโจทย์ยิ่งเยอะยิ่งครอบคลุมและหลากหลายมากยิ่งขึ้นฉะนั้นคณิตศาสตร์เนี่ยอยากให้เก่งนะไม่ยากครับทำโจทย์เยอะๆให้มันครอบคลุมให้เหลือให้เยอะๆเลย ไปเจอโจทย์สนามจริงมันต้องมีโดนบ้างมาบ้างแหละอย่างแน่นอนนะครับคณิตศาสตร์ก็มีอยู่แค่เนี้ยมีแค่กระจิกเดียวอ่ะ ประยุกต์ได้ไม่เท่าไหร่หรอกนะครับ